มนุษย์ทุกคนต้องการแสงในตัวเอง มนุษย์ทุกคนต้องการการยอมรับนั่นเองนะ หรือบางทีมนุษย์ทุกคนต้องการเป็นที่สนใจ ไม่เว้นนะ เพราะอะไรรู้ปะ เพราะมันคือกิเลส มันเหมือนกับว่าเรามักจะวิ่งเข้าหาสิ่งที่มันสวยงาม แล้วเรารู้สึกว่ามันดีต่อใจอ่ะ เราจะวิ่งเข้าหามัน เหมือนแมงเม่าบินเข้ากองไฟนั่นแหละ พอเข้าไปมันก็ร้อน แล้วสุดท้ายมันก็ตาย ทุกข์ร้อนนั่นเองนะคะ คือความร้อนที่ว่านั่นน่ะ คือเราก็ทุกข์แล้วจมอยู่กับความทุกข์ของเรานั่นแหละ มันเป็นปกติของสมองด้วยแหละ คือสมองมันต้องการรางวัล สมองมันต้องการโดปามีน สมองมันต้องการเอนโดฟิน เวลาที่เขาชื่นชมเรา เราจะมีความสุข เราต้องการสิ่งเหล่านี้ที่มันเป็นฮอร์โมนต่างๆพวกนี้ สารสื่อประสาทพวกนี้ที่มันทำให้มันขับเคลื่อนเรา ให้เราทั้งเรียนจบสูงๆ ให้เราทั้ง คนนับหน้าถือตาทำยังไงดี อะไรประมาณนี้มันคือสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ ดังนั้นมันก็คือการฝ่าฟันหรือการพยายามทำเพื่อให้เราได้เส้นชัยตรงนั้น นึกออกไหม มนุษย์ทุกคนเป็นแบบนี้ แล้วเวลาที่เราหิวแสงมากๆเนี่ย มากขึ้นจากอะไร เพราะเทคโนโลยีที่มากขึ้น โซเชียลที่มีแอปพลิเคชันต่างๆที่แสดงตัวตนได้ แต่เมื่อก่อนย้อนกลับไปเมื่อ10ปีที่แล้ว 20 ปีที่แล้วมันไม่มี ซึ่งยิ่งเราโชว์เท่าไหร่ ยิ่งเทคโนโลยีมันล้ำมากเท่าไหร่ เรายิ่งพยายามโชว์ความรวย โชว์ความรู้ โชว์ความเก่ง โชว์ความแบบ professional ของตัวเองออกมา ซึ่งมันไม่เป็นเรื่องผิดนะ ไม่ใช่เรื่องผิด แต่ว่ามันเป็นการที่ว่าเราต้องรู้ทันมันด้วยว่าเรากำลังทำอะไร กำลังเป็นอะไรอยู่นะ วันนี้ที่เรารู้สึกแย่จังเลย เวลาที่เราเห็นคนอื่นเขามี และเรายังไม่มี มันก็ทำให้เรากระเสือกกระสนมากขึ้น อยากจะมีแบบเขาบ้าง อยากจะสำเร็จอย่างเขาบ้าง นิยามความสำเร็จของคนทั่วไปมันเป็นแบบนี้ มีรถ มีบ้าน มีอะไร เราก็อยากจะมีบ้าง นึกออกไหม เหมือนกับพี่เนอ่ะ แฟนเก่านิกกี้อย่างเงี้ย เขาก็พิสูจน์ตัวเองแบบนี้เหมือนกัน เพราะว่าอะไร พ่อแม่เขาเป็นเวอร์ชันของการด่า ด่า เวลาไปทำอะไรมาก็ไม่เห็นด้วยสักอย่าง แล้วก็ด่า ด่า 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 ดังนั้นเด็กคนหนึ่งที่มีปมความที่แบบโดน drive ด้วยความเจ็บปวดอ่ะ เขาก็พยายามจะพิสูจน์ตัวเองตั้งแต่เด็กเลย คือมันเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียนะ การที่ด่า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  มันมีสิทธิ์ที่เด็กจะออกขวาก็ได้ ออกซ้ายก็ได้ ซึ่งถ้าออกขวาแล้วมันเป็นทางดี เป็นเวอร์ชั่นของพี่เน เป็นแบบความสำเร็จขับเคลื่อนไปก็ดี แต่ถ้าบังเอิญเขาไม่ได้ไปแบบนั้นล่ะ เขาเลี้ยวซ้ายลงเหวไปเลยล่ะ กูไม่เอาแล้ว กูไม่เรียนแล้ว กูไม่เอาแล้ว เขาก็แย่ลง แย่ลง แย่ลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ก็มีเป็นไปได้เหมือนกัน เขายังพูดเลยบอกว่า ถ้าเป็นไปได้เขาก็ไม่ได้อยากให้มันต้องมานั่งเจ็บปวดอยู่แบบนั้น แล้วเดี๋ยวรอดูคลิปเนาะ เราคือสำเร็จได้เหมือนกัน แต่ทำไมมึงไม่ไปเป็นหมอแบบคนนั้นคนนี้ อ่ะ เปรียบเทียบมาแล้วนะ พ่อแม่คนไหนที่เปรียบเทียบเก่งระวังดีๆนะ คือแบบว่าเด็กมันก็จะรู้สึกว่าด้วยความที่เด็กยุคนี้ด้วยอีก เด็กยุคนี้เขามีโซเชียล เขามีอินเทอร์เน็ต search อ่ะ เขารู้สึกว่าสิ่งที่แม่พูดมันไม่จริงในจริงอ่ะ ความจริงจริงๆมันคืออะไรอ่ะ คนทุกคนมันไม่เหมือนกันอ่ะ คนทุกคนสมอง ก้อนก็ไม่เหมือนกันรอยหยักก็ไม่เหมือนกันความสามารถก็ไม่เหมือนกันดังนั้น คุณไปบอกว่าเฮ้ยทำไมคุณต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้สิแบบนั้นทำไมคุณไม่เป็นแบบนี้ทำไมคุณไม่เป็นแบบนั้นอย่างเงี้ยความสำเร็จของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันหรือเปล่าเนาะ